สวัสดีทุกคน วันนี้กลับมากับ vlog ที่สองของเราก็อาจจะมีเสียงบ้างประปราย ตอนนี้ก็คือ เอ้อไม่ใช่ตอนนี้สิ วันนี้ก็คือเราอ่ะจะมาทำเป็นหน้าปกเทป ก็คือนั่นแหละทุกคน อันนี้เป็น สองพันยี่สิบ ที่เราเคยทำ ก็คือจะมาทำ hot sauce วันนี้ มีสามสี ก็คือหากล่องที่เป็นสีแดงไม่ได้ก็เลยเป็นใช้สีส้มแทน ก็คือ เราจะทำปกสามเบอร์นะทุกคน ส่วนเทปก็คือเป็นเทปจากต้นคลิปเลย พ่อเราโละเทปเก่าเราก็เลยไปช่วยกันล้างกล่อง แล้วก็นั่นแหละทุกคนได้มาประมาณนี้ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากสีแดงก่อน อันนี้เนื่องจากเรากะขนาด ไม่ใช่กะขนาดผิดหรอก คือเราอะตัดเยอะเกิน ก็เลยเอามาแปะเพิ่ม ก็จะเป็นประมาณนั้นทุกคน อันนี้ก็จะมาเริ่มที่สีเหลืองต่อเลย สีเหลืองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน ต่อไปก็จะไปสีเขียวอันสุดท้ายแล้ว เริ่มเลย สีเขียวก็จะมีเรื่องเล่านิดนึงก็คือเราตอนแรกเราจะใช้รูปหน้านี้ใช่ไหม แต่ก็แบบเปิดมาก็ติดน้องเลย ก็คือทำใจไม่ได้แบบเอาไงดีวะ แล้วก็ทำใจฉีกทุกคน พอแบบเปิดออกมาอุ๊ย แล้วอยู่ๆเหมือนหน้านี้มันก็อ้ามาทุกคน แล้วแบบเฮ้ย ไม่ติดใครด้วยโอเค งั้นใช้หน้านี้แทน แล้วเราก็เก็บหน้านั้นเข้าไป แบบฉีกแล้วก็เอ้ยช่างมัน นั่นแหละทุกคน เราก็จะไม่ต้องเลือก ไม่ต้องกรีดน้องเลอ เราก็จะได้หน้านี้แทน Let's go สีเขียวก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็คือทั้งหมดสามเบอร์ที่เราทำ อันนี้โบลิ่งเป็นเจโน่เชลเลอร์ แล้วก็เคซี่เป็นแฮชานมาร์คแจมิน แต่อันนี้เหมือนข้างๆมันจะพับไม่ตรงมุมเท่าไหร่อะทุกคน มันก็เลยออกมาประมาณนี้ เราก็เลยไปเอาตลับ เอ่อ ไม่ใช่ มันเรียกว่าตลับไหม มันคือเทปอะทุกคน เอาเทปมาใส่เข้าไป มันก็จะแบบเป็นทรงมากขึ้น ก็คือสวย สวยมากทุกคน รู้สึกภูมิใจในตัวเองเหลือเกิน <laughs> มันน่ามาก แต่ก็แหละทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้ สวยนะ ก็คือแบบอยากให้ลองทำดูทุกคน มันสนุกเพลินๆดี แล้วก็อันนี้เป็นชิลลิ่ง เป็นจีซองกับอินจุน ประมาณนี้ หลังจากเราทำสะสมได้ทั้งหมดห้าตลับแล้ว เราก็จะทำการเอามาตั้งโชว์ทุกคน ก็คือด้านล่างอ่ะ เป็นอัลบั้มที่เรามี เราก็เลยเอาพวกแฟ้มการ์ดที่เรามีออก แล้วก็เอาตลับ เอาตลับเทปมาใส่โชว์แบบสวยๆ เป็นประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเราก็เลยเอาที่เก็บการ์ดมาใส่ที่เดิม ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน บ๊ายบาย